ละหมาด อะไรนะให้อัดวิเตสแล้วก็กิยามุตเลนเนี่ยเวลาไหนถึงจะที่เหมาะสมที่จะดีตอนละหมาดอิชาติดต่อจากอิชาได้ไหมคะ
เรื่องวิเตรนี่นะตัวบทหลักฐานจากท่านนบีบอกว่าตามสะดวกเลย ท่านนบีบอกว่าถ้าอยากจะเข้มงวด ไม่พลาดวิเตรนี่นะก็ให้ละหมาดก่อนนอนเสีย คือละหมาดอิชาแล้วนะ
ครับ
วิเตรไปเลยนบีบอกว่าจะเข้มงวดนะหมายถึงว่าไม่อยากจะพลาดเลยนะ
ครับ
ก็ก่อนนอนไปเลยแต่ถ้ามั่นใจว่าจะตื่น มั่นใจว่าจะตื่นนี่ก็เลื่อนไปได้เป็นละหมาดช่วงตอนท้าย แล้วมันจะดีกว่าหมายถึงว่าผลบุญของการละหมาดวิเตรยิ่งดึกก็ยิ่งดีกว่า
ครับ
แต่สำหรับคนที่ไม่มั่นใจนี่นะละหมาดก่อนนอนจะดีกว่าสิเพราะอะไรที่แน่นอนดีกว่าอะไรที่
ครับ ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
ครับ
นะมีสุภาษิตอาหรับเขาบอกว่า นักยิงนกกันนะเขาบอกว่านกในมือดีกว่า10
ครับ
ตัวบน ต้นไม้
บนต้นไม้ใช่ครับ
ยิงมาแล้วนกได้ตัวหนึ่งอะนะ
ฮะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็บอกว่าพอแล้วเดี๋ยวจะไม่จับอีกอันนี้ตัวเดียวก็พอแล้ว
ครับ
ไอ้10 ตัวนี้ไม่แน่
จะได้หรือเปล่าไม่รู้
อาจจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ